โทษด้วยจริง ๆ พอดีเมื่อคืนดิฉัน
แล้วเป็นไงครับห้องคุณโอ้ยโอ้ยห้องคุณเชื่อฟังไหมครับ
เชื่อฟังค่ะ แต่ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ สาม
อืม
สอง ดีมากค่ะ กรุณาเข้าที่ด้วยค่ะ
น่ากลัวจัด
อ่ามีเลือดตกยางออกบ้างครับ
แต่ทุกคนน่ารักกันมากเลยนะคะอาจารย์ธาราเพราะว่าเขาเตรียมชุดกันมาทุกคนเลยน่ะค่ะ
ยังจะไม่ออกแต่ยังไม่ รับทราบครับ
ไม่มีคนไหนไม่ใส่ชุดเลยน่ะค่ะ
นั่นสินะ แต่ทำไมเหมือนห้องคุณจะมีอะไรเนี่ยอ๋อใส่เสื้อใส่เสื้อกันหนาวเหรอ
ใช่ค่ะ หนาวน่ะค่ะ ใช่ค่ะ พอดีว่าเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างขี้หนาวน่ะค่ะ
เด็กห้องคุณมีคนกลัวอะไรไหมเนี่ยแบบกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
โอ๊ย
ไม่มีค่ะ
ไม่กลัวหรอกอา
ครับไม่มี
จารย์ใครมันจะไปกลัว
เมื่อกี้ใครพูดมึงออกมาด้านหน้า
ไม่โง่เปล่า
เอออา
ขาดความรับผิดชอบ
สตา
เด็ก ๆเรียนกัน
แล้วเนี่ย
ฟเหรอ
ไปก่อนนะคะ นี่ไง ผอ.
อ๋อนี่ไงผอ
มาแล้วค่ะ
เราก็มีปลอก
สวัสดีครับท่านผอ
ปลอกแขนไว้ยึดคอหน่อยนะ
หาตัวไม่เจอหรอกผอเกาะหลังคาโรงเรียนอยู่มาหนึ่ง
ไหนวะ
อ๋อ
ไหนวะ
เด็ก ๆ อย่า
จิ้งจกอยู่นะจิ้งจก
อย่าอย่าตกใจเลยจ้ะ เป็นเรื่องปกติน่ะค่ะ พอดี ผอ. เขาค่อนข้างจะพิเศษน่ะค่ะ
ผมขี้เล่นจะตาย
ดีนะขี้เล่นไม่ใช่เล่น
ทางกูโดนใช้งาน เออมาไงนี่ไงนี่ไง
ภาพเลย
พูดจาพูดจานะใครตบปากอย่างนี้
ไม่มีคนพูดเหมือนเขาอาจารย์เมื่อกี้นี้
นะคะ
เฮ้ย เสียง
เอ้ยไม่ต้องไรไม่ต้องไรวะ
สงสัยเป็นเสียงคางคกแถวนี้น่ะค่ะ
ไม่อยากเขาแหลม
น่าจะ
มันน่าจะขึ้นวอ
จะเป็นโรคสายพันธุ์
แน่แน่
ใช่ค่ะใช่
สงสัยฝนจะใกล้ตกแล้วนะครับทุกคนมันก็เลยมีเสียงคางคกร้อง
โรค
อ๋อโอเคครับโอเค
เป็นคางคกแบบคางคกตัวเมียแบบ วัยกำลังแตกหนุ่มเอ้ยแตก จำอีหัวฟ้ามหกได้
ใช่ครับอาแดงมสี่ม่วงมห้ามหกครับ
เอา
จำไอ้หัวฟ้าผิวเข้มมหกได้ ไอ้คนที่จับเผาเข้าเตามีนไปอะ
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ไม่ได้เผาจริงใช่ไหมครับ
ยังไม่ตั้งเลย
อ๋อ
เออไม่ครับแค่ก็พอดีว่านักเรียนเขาถามว่า
เก่าเนี่ย
เออเอ่อครับแล้วเตามีนนี่มันทำงานยังไงอะครับใช้งานยังไงผมก็เลยจับนักเรียนยัดเตามีนเลย
ไม่ทราบครับเราเราเริ่มกันได้ยังครับเนี่ย
ยังไงก็นะนี่ก็เสียเวลามามากพอแล้วไปเถอะ นำทางไปที่รถบัส รถรออยู่ตรงนั้นแหละ
จับทางได้ นำไปดีหัวหน้าค่าย
เฮ้ย
เอาล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยแถวเองก็ได้ค่ะ ม. หก กับสตาฟเดินกันไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ผลัดกันไปทีละ ม. นะคะ เริ่มเดินได้เลยค่ะ ม. หก เดินไปก่อนเลยค่ะ สตาฟเดี๋ยวดูท้ายแถวนะคะ
ช้าจังเลยนะ ครับช้าจังกันเลยนะ
สตาฟรอ ม. สี่ เสร็จ แล้วก็เดินตาม
นี่หัวขาว
ม. สี่ประกบหลังไปเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ
หัวขาว
ม. ห้า เดินต่อได้เลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ต่อกันได้เลยค่ะ
หัวขาวอุ้มหน่อย
เออแถวสองก็ได้ไป
เหมือนจะยัง
ถ้าคนไหนไม่เดินก็เดินข้ามไปเลยก็ได้จ้ะไม่ก็มันอุ้มเข้าไปได้ไหมคะ
น่าจะได้
หลังมาฉันอยู่นี่หันหลังมา
งั้นก็คนไหนที่ไม่เดินก็อุ้ม
แล้วก็ตั้งแถวอย่าเพิ่ง
ไอ้
แล้วก็
มาใช่ไหม
ท่านค่อยๆ
น่าเบื่อจังเลยนะคะน่าเบื่อจริงๆเลยนะ
เอาละค่ะสตาฟเข้าได้เลยค่ะ
อาจารย์สมศรีครับ เหมือนมีรุ่นน้องมห้ายังมาไม่ครบนะครับ ขาดคนหนึ่ง
จริงๆจ้ะส้มจุ้ยใครนะจ๊ะ
เรียกมอเลยสามช่อง
น้องผู้หญิงผม
ตอนนี้
น้อง
ให้มันเริ่มถึงของมหกหน่อยก็ได้ก็ดี
ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ อยู่ดีเขาก็หน้ามืดไปเลยนะครับ
อ๋อ
ยังไม่
น่าเบื่อจังเลยนะ
งั้นเดี๋ยวให้หัวหน้าค่ายรออยู่ตรงนี้ได้จ้ะพวกเธอก็เข้าไปก่อนได้เลยเดี๋ยวหัวหน้าค่ายเขาจัดการเองนะจ๊ะใช่ไหมคะ
โอเค
เรียงแถวตามมมหกอยู่ขวามือพวกเองเนี่ยแหละมสามอยู่มสี่อยู่ซ้ายมือพวกเอง
ช่วยอาจารย์ ช่วยอย่าเพิ่งหวานกันแล้วเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ลูกของท่านผู้อำนวยการก็เข้ามาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
ไปไหนวะ
อันนี้มหกมสี่วะ
มหก ขวามือพวกเองมมหกอยู่ขวามือพวกเองมสี่อยู่ซ้ายมือพวกเอง
ก็ไปสิ
ส่วนมห้าก็ต้องบอกอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
เข้าไปเถอะ
พูดเยอะไป จบ
ผมเดินเองได้
เอาละเรามาถึงค่ายแล้วก็ต้องบอกกฎอะนะ
ไอ้กฎนั้นบอกตอนกลาง
แกน่าจะรู้
คืนดีกว่าไหมจะได้สยองหน่อยกฎกฎนั้นบอกตอนกลางคืนดีไหมก่อนจะเริ่มปฏิบัติ
แกนี่แล้วก็นะเออช่างมันก็ได้ นี่ก็มาถึงสถานที่เลยนะ ก็ ให้อาจารย์เดินตรงอ่าเดี๋ยวนะทางไปไปถึงที่พัก ที่จะเป็นเต็นท์
เดินตามมาเลยนะอย่าแตกแถว
staff staff จะคอยดูอยู่ข้างหลังเสมอ
แถวอยู่ไหนวะ
เผื่อมีใครหลง นักเรียนเดินไปได้
อืม เกือบ
ฉันเพิ่งบอกไปเองไม่ใช่เหรือว่าให้นักเรียนเดินไปได้นะอาจารย์ที่เหลือก็เดินตามหลังดู staff อีกรอบหนึ่ง
คงไม่มีใครตกหลุมหรอกนะ
อ๋ออยู่นี่
ทางนี้ที่พักอะนะเนี่ยที่พักตรงตรงอืม
เราจะมีการนัดรวมตัวตรง
มาถึงแคมป์แล้วนะอ๋อครับผอปีนขึ้นไปทำไมเนี่ย
อย่าใส่ใจเลยนะผอแค่ดูลาดเรา
เด็กๆมายืนตรงนี้ไหมจ๊ะตรงนั้นมันดูแออัดนะคะตรงนี้น่าจะกว้างกว่า เอาล่ะเรียงเป็นแถวให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็จะได้เช็คจำนวนคนถ้าเรียงเป็นระดับชั้นได้ก็จะยิ่งดีเลยจ้ะ
เราเราให้นักเรียนไปเลือกเต็นท์อยู่ไหมแบ่งเต็นท์อยู่กันไหมหัวหน้าค่าย
นั่นน่ะสิคะคุณหัวหน้าค่าย
แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม
เออ
กลุ่มกลุ่ม
แบ่งกลุ่ม
ว่าว่าแต่เราอาบน้ำรวมกันอย่างนี้เลยน่ะเหรอคะ
ไม่ได้รวมก็มีแยกชายหญิงอยู่ไงอาจารย์
อ๋อดิฉันเข้าใจแล้วน่ะค่ะ
เหมือนอาจารย์โรงเรียนเรานี่ค่อนข้างที่จะตาถั่วก็ไม่รู้นะ
อาจารย์คะ อาจารย์ ห้องอาบน้ำมันเปิดโล่งเกินไปหรือเปล่าคะ
หืม มี
นั่นแหละค่ะสิ่งที่อาจารย์จะสื่อ
จะแคร์ทำไม
ก็ที่นี่มันค่ายนะเอาอะไรได้มากอ่ะมันในป่านะจะให้แบบสะดวกสบายอะไรก็คงจะไม่ได้นะ
ผู้ชายผู้ชายไม่ โอ้
นั่นสินะคะว่าแต่
อาจารย์คงไม่มีใคร
ผู้ชายอาบไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ผู้หญิงอาบนี่แหละครับ
หวังว่าอาจารย์คงไม่เห็นกางเกงในใครบินผ่านหน้าอาจารย์นะ
อ๋อปกติน่ะค่ะเขาชอบปีนป่ายน่ะ
อืม
เฮ้ยใครอุ้มอาจารย์อีกเนี่ยเก่งนะอุ้มเนี่ยไอ้นี่เนี่ยอุ้มบ่อยเดี๋ยวเถอะ
หัวหน้าค่ายสามารถแจ้งรายละเอียดได้เลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้
เออเออ เออ
นี่ดินสินะ
เอาตามจริงนะเป็นโรงเรียนที่ฉันที่เห็นแล้วว่าวุ่นวายชิบหายเลยล่ะ
คืออะไรวะ เอ๊ะ
กูผิดอะไรเนี่ย
ขอให้อาจารย์ทุกคนแล้วก็ถึงรวมถึงสตาฟหรือว่ารวมถึงผู้ช่วยอาจารย์มารวมกันตรงที่หน้าโรงอาบน้ำนะครับ มีเรื่องสำคัญที่เป็นสิ่งสำคัญที่เอาเราควรทำเพื่อปกป้องนักเรียนคนอื่นนะครับผอก็จะไม่อะไรมากแค่ต้องรอให้สตาฟมาตรงนี้หน่อย แต่ถ้ายังไม่มาไม่เป็นไร ไอ้ของในกล่องเนี้ยจะเอาไว้ใช้เมื่อถึงช่วงโพเพนะครับ ต้องเมื่อช่วงโพเพต้องติดตั้งสิ่งสิ่งนี้เลย ให้อาจารย์ทุกคนติดตัวเอาไว้หนึ่งชุดนะครับในกล่อง
อะไร สายสิญจน์
เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ อยากให้ทุกคนเอาของสิ่งเนี้ยพันไว้รอบแคมป์นะครับ ในพื้นที่ที่เราต้องทำกิจกรรมอยากให้พันไว้ให้ได้สูงที่สุดนะครับ
มีเรื่องด่วน
แล้วก็กำชับนักเรียนไว้ด้วยนะครับ ว่าห้ามเดินข้าม
ให้เดินรอบเนี่ยครับ
ห้ามทุบห้ามแตะเด็ดขาด ไม่งั้นไม่สามารถประกันนะครับว่ามนต์ของมันจะมีฤทธิ์ได้ถึงขนาดไหนนะครับ เอ่อผมจะอธิบายอย่าง
โอเค
หรือ
สุดท้ายก็คือ
อะฟัง ผอ. ก่อนก็ได้ค่ะ
ผมเชื่อนะทุกคนน่ะจะต้องปกป้องนักเรียน แต่อย่าลืมปกป้องจะพูดว่าร่างจริงของตัวเองเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับ รู้ใช่ไหมครับว่ามันทำอะไรได้
เออครับครับ
ถ้าไม่โดนฟาด
ปกป้องสภาพจิตตัวเองให้ดีๆนะครับ เพราะถ้าสมมติพวกคุณคนใดคนหนึ่งถูกสิงขึ้นมา ก็ไม่มีใครที่จะต่อกรกับคุณได้หรอกนะครับ เมื่อมีคนโดนสิงขึ้นมาแล้ว โดยเฉพาะในแก๊งพวกคุณ ทุกคนรวมถึงสตาฟด้วย
ครับผม
โดยเฉพาะยิ่งเป็นเด็กพิเศษนะครับ เราต้องปกป้องเด็กพวกนั้นเป็นพิเศษตามชื่อเขาแหละครับ
เหรอครับ
เพราะเขามีสิ่งที่ถูกที่พวกมันต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเส้นผม ผิวหนัง อวัยวะสำคัญ หรือดวงตาหรือปากเขาต้องการทุกอย่างเลยครับ อะไรที่เขาต้องการ ก็เข้าใจนะครับปกป้อง
พยายามช่วยอย่างสุดฝีมือแล้วกันนะ แต่ผมก็ไม่รับประกันเหมือนกัน
นักเรียนและเด็กพิเศษให้ดีๆนะครับ อย่าลืมปกป้องและที่สำคัญปกป้องตัวเองให้ได้นะครับ เพราะถ้าคุณปกป้องตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีใครปกป้องทุกคนได้
หวังว่าคงไม่เจออาจารย์คนไหนเดินแบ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 มาแถวนี้หรอกมั้ง
เก็ตนะครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเจอนักเรียนคนไหนทำตัวผิดปกติ หรือใครที่อยู่ด้วยกันแล้วทำตัวผิดปกติ ก็ให้เอาอาวุธที่ผมให้ไปเคาะที่หลังหัวเขานะครับ
อาค่ะ เมื่อกี้นี้เหมือนจะมีคนอยู่เยอะนะคะ อ่า อาจารย์คะ ขอรบกวนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ว่ามาครับ
เอ่อ พอมี ข้อมูลของ อะไรที่มันดี ๆ ไหมคะ
ข้อมูลดีดี
ค่ะ
อืม อยากรู้เกี่ยวกับอะไรล่ะ ที่แคมป์นี่เหรอ
อืม เหมือนจะมีคนไปสืบแล้วนะคะ ไม่อยากไปยุ่งด้วยนะ เดี๋ยวได้ข้อมูลซ้ำกันนะคะ เอาเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่อาจารย์รู้ก็ได้ค่ะ เป็นสิ่งที่หนูไม่รู้นะ แต่อาจารย์รู้
นี่คุณหนูครับ เห็นแบบนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ ผมก็แค่นั่งจดข้อมูลทั่วๆไปนั่นแหละ
แค่ถามเผื่อรู้นะคะ
อืม ก็
อาจารย์ไม่มีจริงๆหรอคะ
ก็ไม่มีนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
อืม น่าเสียดายจังค่ะ
เอาเป็นว่าตอนที่เขาเรียกรวมสตาฟ คุณหนูไปไหนเหรอครับ
ตอนไหนล่ะคะ
ก็สักพักแล้วล่ะครับ
อืม เรียกรองสตาฟเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนตอนนั้น เอ่อ ฉันน่าจะเหม่อนิดหน่อยนะคะ
อืม
อืม
จะว่าอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ถ้าผมขอถามนิดนึง
อะไรเหรอคะ ว่ามาสิคะ
ตอนผมอยู่ในแคมป์พักของอาจารย์ ไม่ทราบว่าคุณหนูเป็นคนเดินมาตีผมหรือเปล่า
จะเป็นอย่างนั้นได้ไงล่ะคะ
อืม ก็นั่นสินะ คุณหนูอาจไม่ใช่ก็ได้ เพราะคนหัวขาวก็เต็มไปหมด
คนหัวขาวเหรอคะ ก็เยอะจริงๆค่ะ
เฮ้อ กะว่าทำโทษซะหน่อย แต่ดันปิดตาพอดี เลยมองหน้าไม่ชัด
อืม อืม ตอนแรกฉันก็เห็นคุณอาจารย์นอนอยู่ในเต็นท์เหมือนกันนะคะ แต่เดินออกมาก่อนนะ มาหาพวกรุ่นน้องนะคะ
เออ อย่างน้อยคนหัวขาวก็น่าจะมีไม่มาก รึเปล่านะ
ก็ จากที่ดูก็เยอะอยู่ค่ะ แต่มีอยู่หลายแบบน่ะ
สงสัยคงหาไม่เจอแน่ เด็กพวกนี้ยังไงคงไม่ยอมรับหรอก เอาเป็นโดนหมูละกัน
อืม
ง่าย ๆ
อืม โดนหมู่เหรอคะ
ก็ใช่ครับ โดนหมูน่าจะง่ายกว่านะครับ หือ
อ๋อ ไม่มี ไม่มีอะไร โดนอะไรเหรอคะ อยากรู้ อ้อ หนูขอโทษค่ะ หนูกดจะทานอาหารนะคะ โดนอะไรเหรอคะ
ก็เบสิกเบสิกครับ ก็แค่ให้งานมากกว่าเพื่อนในห้องทุกคน ผมไม่คิดจะใช้กำลังเด็กหรอก
อืม เอา เอางี้นะคะคุณครู
ว่ามาครับ
หนูหนูยอมแล้วค่ะ หนูยอมแล้วก็ได้ค่ะ
ยอมอะไรเหรอครับ
อืม อยากกระซิบบอกว่า หนูเป็นคนไปตีอาจารย์เองค่ะ อาจารย์ยูโตะยังไม่นอนอีกเหรอคะ
ยังครับ
หนูว่าอาจารย์ควรพักผ่อนนะคะ
ตัวผมเอง ผมรู้ว่าผมควรนอนตอนไหน
อืม งั้นสินะคะ
แล้วทางคุณหนูล่ะ ไม่ไปนอนเหรอครับ
อ๋อ ฉันก็กำลังจะไปน่ะค่ะ
ถ้าให้พูดตามตรง เวลาแบบนี้ เป็นคนหลับลงด้วยเหรอ
ก็ต้องหลับน่ะค่ะ ทำไมล่ะคะ นอนต่างถิ่นแล้ว นอนไม่หลับหรือไงคะอาจารย์
ก็นะ พอดี ผมก็ดันเป็นคนที่เกลียดการเข้าแคมป์ด้วย เลยไม่ชิน
อ๋อ งั้นเหรอคะ อาอาจารย์เดินไปไหนนะคะ
หึ
เห็นอาจารย์เดินไปทั่วเลยนะคะ
ก็ไปเดินดูสายสิญจน์ที่เขาว่านั่นแหละ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ก็อยู่รอบๆแคมป์นั่นแหละค่ะ กับหน้าที่เป็นเต็นท์นะคะ
เขามีกฎอะไรบ้างไหม
ก็ถ้าเท่าที่ฉันรู้ก็ยังไม่มีแจ้งนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าตอนกลางคืนจะเป็น เป็นล่าพิสูจน์ความกล้านะคะ
พิสูจน์ความกล้า
ค่ะ
แอบน่าสนุกแฮะ แต่ว่าเก่าไปหน่อย
อืม นั่นสินะคะ อืม
อืม ผมลืมบอกหนึ่งอย่างนะ
อืม อะไรเหรอคะ
กลับโรงเรียนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมค่อยไปคิดบัญชีทีหลังนะครับ
ขอให้ไม่โดนคนอื่นก็พอค่ะ
รับประกันว่าโดนอยู่แล้วครับ แต่แค่คุณจะโดนหนักกว่าเพื่อน
เออ อย่างนี้ไม่บอกดีกว่ามั้งคะ
เอานะ
ทำไมล่ะ ก็ให้โดนแค่ฉันคนเดียวก็ได้นะคะ
พอดี อยากได้คำตอบเพิ่มอะ แต่ดันไม่โผล่ออกมา ก็เลยต้องโดนทุกคนอยู่ดี
ก็บอกไปแล้วนี่คะ จะเอาอะไรอีกคะ
อืม มันยังบอกไม่ครบ คุณหนูลองนึกดูสิ
ให้บอกอะไรล่ะ
ว่าสิ่งที่คุณหนูไม่ได้บอกคืออะไร
นอกจากเรื่องที่ฉันตีคุณก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะคะ
เฮ้อ เป็นเด็กที่ไม่รู้จักอะไรเลยแฮะ เอาเป็นว่า เรารีบไปอยู่กับคนอื่นดีกว่า
อืมเชิญไปอยู่เลยค่ะ พอดีฉันจะเข้านอนแล้วนะคะ
ตามสบายครับ
มีอะไรให้กินไหม
โอเคค่ะ
นี่ครับ
โอเค
เอาละทาราเริ่ม
พร้อมฟังกันใช่ไหมทุกคนกฎนี้ใครจะฟังก็ได้ใครจะทำตามก็ได้ใครจะฝ่าฝืนก็ได้นะแต่ไม่รับประกันพวกเองแล้วกันถ้าจะทำถ้าจะฝ่าฝืน
เออแล้วมึงไปอุ้มกูทำไม
นะกิจกรรมครั้งนี้ก็คือกิจกรรมพิสูจน์ความกล้าหรือว่าล่าท้าผีที่พวกเองอยากเล่นกันนักอยากเล่นกันหนาตั้งแต่วันแรก แต่ว่า
ผมลาออก
ผมไม่มีความอยากเล่นด้วยซ้ำนะครับ
ผมลาออก
จะฟังไหมครับอาจารย์หรือจะอยากเอาจากประสบการณ์ตัวเองเป็นบทเรียนเอง
สวัสดีนะเราเป็นรุ่นพี่เหมือนกันสินะ
จะฟังกันใช่ไหมครับอืม
อ่าฟังเขาก่อนนะจ๊ะเด็กๆจะได้รีบไปกันจ้ะ
อืมอ่ากฎของกิจกรรมนี้ก็มีอยู่ไม่มาก เนื่องจากเรามาเข้าค่ายในป่ากัน เพราะงั้นอาจจะมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจ รู้สิ่งที่เราไม่รู้เรื่อง สิ่งที่เราไม่คิดว่าควรจะมี เพราะงั้นเจออะไรก็ห้ามทักนะครับ แล้วก็ เจอสิ่งแปลกๆเจอสิ่งแปลกๆก็ห้ามพูดถึง เจอใครแปลกไปก็มาบอกอาจารย์ไม่ก็บอกอ่าสตาฟเพราะเขาแก้ไขปัญหาได้
One hour later.
อยากเช็คอะไรสักหน่อย ว่ามีคนเจอยัง
เราควรจะเข้าไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไป
ก็ได้
ไหน
ได้เขาจะได้อุ้มหน่อย